แล้วก็ขอเรียนเชิญได้ ไปจะ ถวายทุนการศึกษา กับพระเจ้าประสงค์เนาะขอเรียนเชิญได้เด้อ ตามท่านกองกิติปัญโยมีซอง ซองขาว เนาะ พระสงฆ์สี่รูป สามเณรสององค์ด้วยกัน สามารถ ยกมือได้เด้อ
ทางเมืองยองนี่มันพระเจ้าก็ค่อยมีก็เลยเอาพระเจ้าพระพุทธรูป ไปถวายกันที่วัด ที่พระธาตุหลวงเมืองยองก็ดี มันว่ากันดังขนาดเดี๋ยวนี้ติดตะปูเปิดไปกันนั้น
เป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษา ขออานิสงส์ แห่งการถวายเทียนพรรษา ตลอดพรรษานี้ จงเป็นไป เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
วันนี้เป็นวันวันสองต่อไปขอเจริญพรตัวแทนพี่น้องคณะสัตยา เก็บเก้าอี้ซ้อนซ้อนกันเลยนะ เก็บเก้าอี้ซ้อน
ไหน พี่อ่ะรถมา
ครับ
ได้ได้สองอันนะ
อ๋อแต่น้ำไฟฟ้าล้วนเลย
อ๋อ
น้ำมันหมี
อ่ะ
ตะกี้เติมหันมากำละไอ้นี่ปั๊มไอ้ปตทน่ะ
เดี๋ยวมาได้กี่กิโลเหรอก่อน
มันได้สี่ร้อยเก้าสิบ เอามัน
ก็ไปปีกก็สบายค่ะ
กันไว้กันไว้
เออ
วันที่เก้า สองห้าโอ้มีหลายกันเนาะ สองห้าก่อน
สองสอง
ขนาดสองห้าสองห้า
ใช่พูดถึง ถ้าเข้า
รถรถรถมาเหรอเออเดี๋ยว เอาไปขึ้นละดิหาหน่อย เดี๋ยวไปถ่ายครับก่อน
อ่าเชิญคณะสังฆทานที่ รถของคณะอุดมพิ
โอ้
ตาติ
เอาอยากแตะ
ของคุณบนวิหาร
ในนี้ค่ะ เออเอากะโตมา
อ่า
หมดเลย
สังฆทาน อยู่ รถวัดดงขี้เหล็กเด้อ
ขอตังขอตัง
ดูแล้วรถตู้
วัดนะซุ้มวัดนะ เราจะเลี้ยวมุม
กินข้าวกินน้ำแล้วก็ อ่าใครมากินก็อยู่ตามวัดตามวาซื้อหวยไปก่อน ตามวัดตามวาวันนี้รถตู้สาม สามเก้า เราเก้ากันรถส่วนตัวหัน ห้ากัน ห้ากัน แล้วคนนี่ผมจะแรงของเขาเนอะ ดังนั้นแล้วในวันนี้เราก็มาถึงวัดที่ห้าและแต่ยังเหลืออยู่สี่วัด เหลือสี่วัด ทุนการศึกษานั้นใส่ไปแล้วนะฮะคนสิบคนสามก็แล้วแต่เจตนามาได้บังคับ แต่ที่เนนั่นเลยมันจะไปแจ้งจะไปใส่ในซองตามนึง ตอนนี้ทางฝ่ายเชิงซองบางท่านบางคนกำลังลงรถกำลังเข้าห้องน้ำ กำลังขึ้นมาบนพระวิหาร ขึ้นมาบนพระวิหาร วันนี้มีพระเจ้า พระเจ็ดเดือนห้า เดือนห้าแล้ววันนะ เดือนห้า พระเจ้ามีเจ็ดเดือนที่ห้า นี้เราได้เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่ เป็นอำเภอสันกำแพงเป็นส่วนใหญ่อำเภอสารภีกับตอยมาอำเภอสะเก็ดกับตามมา แต่ว่าส่วนมากแต่อำเภอสันกำแพงเรา ใครจะฮับเป็นเจ้าภาพส่วนตัวก็ได้เนอะถ้าเป็นทุนการศึกษาให้เนร ที่กระให้ ทานกับร้านเอาเอาเอาใจได้นะ ซื้อของที่มันใจกับวัดกับวาเพื่อเป็นประโยชน์กับวัดก็ได้ใจ ซื้อแล้วใจ วัด
เป็นคณะศรัทธาวัดดอนปีน แจ้จ้างสันกำแพง วัดศรีมามีพระอยู่สี่รูปเนาะ มีหลวงพ่อเป็นเจ้าวาด สามเณรบ่มี อ่า ศรัทธาขยับมาทางนี้เลยทางซ้ายมือเลยตั้งเหนือเนาะ ขึ้นมาตั้งเหนือให้เลย นะขยับขึ้นมาเลย เอาใส่นี่ก็ได้แม่อันเดียวกันนะครับมันเต็มเออ ใส่ไปเลย หลวงพ่อมีอยู่สี่รูปด้วยกัน ปีนี้หลวงพ่อได้อยู่ห้าสิบเจ็ด
เก้าอี้คุณ
ห้าสิบหก ห้าหก
เลขทะเบียนนจ สองแปดสองสามนะครับเชียงใหม่ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้นะครับ
สภาขยับครูบาเนี่ยเด้อ
คันนี้ เลขทะเบียน สองแปดสองสามเชียงใหม่เหมือนกันเลย
รอ
นี่เป็นวัดที่หกนะครับ ที่จะ ถวายเทียนพรรษานะครับนั่นคือ วัด ดงอินตานะครับหมู่ที่หกตำบลบ้านเหล่า อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะครับ เป็นวัดที่ซุ้มสวยมากนะครับวัดนี้ วิหารเด่นสง่านะครับ เด่นสง่า และท่านดูนะครับศาลานี่ครับ อลังการมากครับ และขณะนี้ขบวนของเรานะครับ ขบวนของอำเภอสันกำแพงนะครับ ได้มาถึงแล้ว คันแรกนะครับ คันแรก อันที่สองเป็นปิกอัพนะครับ อันที่สาม ตามมาด้วยเลขสองแปดสองสามนะครับ <laughs>
ถ้าคอยอัน
เออแต่กะเอะ
โควิดก้าก่อนน่ะ
ฮะ เหมาะแหละ
อันนี้วัดที่เจ็ด วัดดงอินตา พระสงฆ์มีอยู่หนึ่งรูป สามเณรมีสี่องค์ สี่ตน สิ่งวันนี้เราก็จะได้ถวาย ทุนการศึกษา นะครับ ลูกเณร ที่ได้ศึกษาเราเรียน ปริยัติธรรม ว่างมหนึ่งมสองมสามมสี่มห้ามหก หรือ ปริญญาตรี วันนี้ก็ ตั้งครูบา พระจนพระพัสโลพร้อมด้วย คณะสงฆ์ในเขตปกครองของ อำเภอสันกำแพงเข้า รวมกับญาติธรรม สายบุญ ของ สันกำแพงแม่ออน ดอยสะเก็ด สารปี ว่าหลายๆปีด้วยกันในเขต ของ จังหวัดเชียงใหม่เราที่ได้เดินทาง มาร่วมทำบุญ ถวายเทียน ในวันนี้ ท่านเจ้าวัดก็ได้สิบเก้าพรรษา ได้สิบเก้าพรรษา มีลูกเณรแทนสี่รูปสี่ตนเนาะ วันนี้ทาง วันนี้ทาง ศรัทธา วัดเนินมะแหง ตำบลออนใต้เนาะ เป็นตำบลออนใต้ ไปร่วม กันถวายเทียนพรรษาในวันนี้ นะครับขึ้นมาแล้วตั้งเหนือใน
ถอยไป ไปที่ห่มเลย
อืม
อ๋อที่จอดมันอยู่หน้าวัดพอพอละพอละห่มละห่มละ
อ๋ออันนี้ไปหน่อยอ่ะ วิหารหลวงพ่อทันใจ
มีสองวิหารด้วย
พี่น้องศรัทธาที่เดินทางมาถึงยังวัดปทุมทองหนองบัวเฮาที่นี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็รอความพร้อมครับเนาะท่านสามารถนะครับเข้าไปกราบ นมัสการนะครับขอพรนะครับหลวงพ่อ ทันใจนะครับในวิหาร พระเจ้าทันใจหรือวิหารน้อยนะครับ ก่อนก็ได้นะครับกราบวิหาร กราบหลวงพ่อทันใจได้ขอขึ้นมาทางบนวิหารหลวงนะครับ ก็ศรัทธาเข้ามากันหลายผู้หลายคนเนาะอนุโมทนาบุญครับเด้อ
ครับวิหารหลวงพ่อทันใจ
รับโชคครับ รับโชควัดสุดท้ายของแม่ใจครับผมวัดสุดท้ายของแม่ใจ วัดสุดท้ายของอำเภอแม่ใจครับวัดที่แปด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่
รับโชคครับ ไปภาพขอพรครับผม รับโชคครับวัดสุดท้ายของอำเภอแม่ใจครับวัดที่แปด
เข้านี่เนาะ
เนี่ยวิหารยังเปิดเลย
หัวใจจะฮีอีห่า
<laughs>
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ น้อมถวายเทียนพรรษานี้
น้อมถวายเทียนพรรษานี้
พร้อมกับของบริวาร
พร้อมกับของบริวาร
ไว้ณอุโบสถนี้
ไว้ณอุโบสถนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ตลอดพรรษานี้
ตลอดพรรษานี้
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการถวายเทียนพรรษานี้
แห่งการถวายเทียนพรรษานี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ตลอดพรรษานี้
ตลอดพรรษานี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไป
จงเป็นไป
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
เริ่มจากน้ำเด้อ ยะถาวาริวะหาปูราปาริปูเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานัง อุปกัปปติ อิสิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสเมสตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโส ยะถามณิโชติระโสยะถา ปะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุวา
ขอเป็นโชเฟอร์เจ้าของรถทุกคัน ได้มีหลังรถก็เอามาเลยครับ มันเป็นภาพภูมิใจอย่างนี้เนาะมันก็สามารถจะแจกทุกคน มันเป็นภาพภูมิใจของพระบูชาก็หลายร้อยเนี่ย ว่าคุณมาแล้วขอให้โชเฟ อาสามา การเอาเพื่อทุกการก็ ทุกยาที่หลายจานี่นะข้าแถวแล้วข้าแถวแล้วข้ามาข้าแถว เออข้าภาษามาภาษาข้าภาษาเนาะห้ามห้ามไปที่นู่น ห้ามต้องไปที่นู่น ต้องมารับด้วยตัวเองอย่างเดียว เอามาแล้วจะมาสแกนเอา เอาลูกกัน อัน ว่ามันปีนี้ขอขอบคุณก็เอาแต่มาแล้วอาโซเฟอร์ทุกกัน